สาม ข้อดีฮอทอน สมุนไพรที่มีงานวิจัยระดับโลก แต่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก จากสถิติขององค์การอนามัยโลกพบว่าโรคที่ทำให้คนเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งคือโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ซึ่งสาเหตุและพฤติกรรมนะคะที่ทำให้เกิดโรคนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง การกินอาหารที่มีไขมันหรือว่าคอเลสเตอรอลสูงนะคะ และก็การกินอาหารที่มีกากใยต่ำค่ะ รวมถึงภาวะเครียดนะคะ จากการทำงานหรือจากสภาพแวดล้อมโดยรอบของเรานะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนนะคะ ป่วยเป็นโรคนี้มากนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเภสัชฝ้ายจะมาแนะนำข้อดีของสมุนไพรตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอทอนนะคะ ซึ่งจะทำให้หัวใจและหลอดเลือดของคุณแข็งแรงได้นั่นเองค่ะ ฮอทอนนะคะ เป็นพืชตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ลักษณะของเขานะคะจะเป็นผลเล็กๆค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ สีเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สีเหลืองสีแดงไปจนถึงสีเข้มไปจนถึงเกือบดำ และที่สำคัญนะคะ ตัวฮอทอนเองเนี่ยมีสารสำคัญมากมายเลยค่ะ และก็ยังเป็นสมุนไพรที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ทั้งในยุโรปและอเมริกาค่ะ โดยเฉพาะใช้เป็นสมุนไพรในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจมาหลายทศวรรษแล้วค่ะ สาม ข้อดีของฮอทอนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นตัวที่เต็มไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งสารตัวนั้นนะคะ ชื่อว่าสารโพลีฟีนอลค่ะ สารตัวนี้นะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลดความเสี่ยงนะคะ ต่อการเป็นโรคหลายๆโรคอย่างเช่น เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดและหัวใจนะคะ โรคมะเร็งบางชนิด รวมทั้งโรคเบาหวานด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารไบโอฟลาโวนอยด์สูงค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะมีความสำคัญค่ะ กับการทำงานของวิตามินซีนะคะ เพราะว่าจะทำให้หลอดเลือดนี่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสอง ลดไขมันในเลือด และลดความเสี่ยงในเรื่องภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ สารสกัดฮอทอนเองนะคะ จะช่วยในเรื่องของลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ จะปรับสองค่านี้นะคะให้อยู่ในค่าภาวะที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าการที่มีสองค่านี้นะคะ สูงจนเกินไปเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งภาวะหลอดเลือดอุดตัน และอาจจะส่งผลทำให้เกิดโรคหลายๆโรค ซึ่งมันต้องบอกว่าเป็นอันตรายกับตัวเรามากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการศึกษาในคนมากกว่า แปดร้อยห้าสิบ คนค่ะ ให้รับประทานตัวฮอทอนนะคะ ร่วมกับยารักษาโรคหัวใจล้มเหลวค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่าทำให้การทำงานของหัวใจค่ะดีขึ้น ออกกำลังกายได้นานขึ้น เหนื่อยน้อยลง รวมถึงการหายใจถี่ค่ะ และการอ่อนเพลียก็ลดลงด้วยเช่นกันค่ะ ข้อสาม ช่วยลดความดันในเลือดค่ะ นั่นก็เพราะว่าสามารถทำให้หัวใจค่ะ สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการศึกษาพบว่าตัวฮอทอนเองค่ะ เขายังสามารถขยายหลอดเลือด หรือสามารถสร้างความยืดหยุ่นให้กับหลอดเลือดที่ตีบได้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะฟังมาถึงตรงนี้และอยากจะได้ตัวฮอทอนเนี่ยมาดูแลสุขภาพในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ก็สามารถใช้เป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่านอกจากตัวฮอทอนแล้วนะคะ ตัวนี้เองเนี่ยเขายังมีอีก สี่ สารสกัดสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลเน้นๆนะคะ ในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดค่ะ สองตัวแรกนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากมะกอกค่ะ และสารสกัดจากทับทิมนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศสเปนค่ะ ตัวที่สามนะคะ เป็นสารสกัดจาก Citrus aurantium ค่ะ เป็นส้มชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งนำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะ ส่วนตัวที่สี่นะคะ ก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งพอนำสารสกัดทั้งสี่ตัวนี้นะคะ มารวมกับฮอทอนค่ะ ก็จะทำให้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ ต้องการที่จะปรึกษาปัญหาสุขภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอท เภสัชฝ้าย หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝ้ายก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ฝากติดตามใน TikTok และ YouTube นะคะ ที่ชื่อว่าเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ